ปิดท้ายวันนี้ครับพาไปเที่ยวงานเสน่ห์ศิลป์ถิ่นเขางูที่จังหวัดราชบุรีนะครับในช่วงวันหยุดยาวพร้อมกับกิจกรรมหลากหลายต้อนรับวันแม่ด้วยครับอบจราชบุรี ร่วมกับจังหวัดราชบุรีครับและเทศบาลตำบลเขางูจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับที่เรียกว่าอุทยานหินเขางูกับกิจกรรม Woww...ของดีราชบุรีครับเปิดพื้นที่ให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปนำสินค้าชุมชนครับไปขายมากกว่า ห้าสิบ บูธทั้งของกินของใช้สินค้าหลากหลายนะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีกิจกรรมบอกรักแม่กลางขุนเขาด้วยนะครับในบรรยากาศอบอุ่นท่ามกลางธรรมชาติที่คุณแม่คุณลูกนะครับร่วมกันออกแบบการ์ดบอกรักแม่ในสไตล์ของตัวเองแล้วก็ยังมีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับกับไฟประดับอย่างสวยงามรอบๆงานถ้าไม่อยากพลาดงานนี้นะครับไปกันได้เลยนะครับที่อุทยานหินเขางูตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรีครับงานจะจัดช่วงเย็นๆแบบนี้แหละครับจัดไปจนถึงสี่ทุ่มของทุกวันและจัดถึงวันที่สิบสองสิงหาคมด้วยครับ และทั้งหมดนี้คือเวทีทั่วไทยนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับห้าโมงเย็นหลากหลายเรื่องราวทั่วไทยเข้าใจง่ายเข้าถึงทุกพื้นที่ส่วนรายการต่อไปติดตามชมข่าวค่ำ NBT นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ